ยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้กับแม่ของเขาครับพูดว่าแม่ครับครูให้อากระดาษแผ่นนี้มาให้กับแม่แม่คนเดียวเท่านั้นที่มีสิทธิมม์อ่ะครูเขียนว่าอะไรกับแม่ตาของแม่แมโทมัสเต็มไปด้วยน้ำตาเธออ่านกระดาษแผ่นน,นั้นและพูดด้วยเสียงอันดามถึกกล้องต่อหน้าลูกชายของเขา,าลูกชายของคุณคือเด็กอัจฉริยะในโรงเรียนของเราเล็กเกินไปสําหรับเขาและไม่มีครูที่ดีพอที่จะสอนเขาได้กรุณาสอนลูกคุณด้วยตัวของคุณเอง ได้กลายเป็นหนึ่งในนักปละดิษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศตวรรษเขาได้ปริษอุปกรณ์ต่างๆมากมายและเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งบริษัทเจ g e n e ลอ l เล็ c ทริกบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดของโลกวันหนึ่งขณะที่โทมัสกำลังหาของในห้องเขาได้เจอกระดาษแผ่นหนึ่ง ปูเคยเขียนซึ่งแม่ของเขาได้อ่าให้ฟังตอนนี้แต่ที่จริงแล้วในกระดาษแผ่นนั้นเขียนว่ารูกชายของคุณมีความบุร่อกด้านปัาญแล้วไม่สามารถให้เขาเร่วมชั้นเรียนได้อีกต่อไปนั่นแต่ว่าโทมัสเอดิสันถูกไล่ออกจากโรงเรียนตั้งแต่ตอนนั้นเมื่อโทมัสได้รู้ความจริงเขาได้เขียนบันทึกลงใน,นแทรรี่ของเขา โทมัสเอดิสันคือเด็กที่มีความบกพร่องด้นนานกัญย่าแต่แม่ของเขาคือผู้ปลิดฝืดให้เขากลายมาเป็นบุคคลอัจฉริยะแห่งศตะวรรษครับพูดบวกเพียนประโยคเดียวสามารถสร้างแรงบันดาลใจและเปลี่ยนชีวิตคนได้ทังชวีวันนี้คุณอาจไม่โชคดีเหมือนโทมัสเอดิสันที่แม่ของเขาได้พูดสร้างแรงบันดาลใจจนทําให้เขาเชื่อว่าเขาเป็นเด็กอัจฉริยะคุณอาจถูกดา่าถูกว่าแต่นั่นก็ไม่สําคัญว่าใครจะพูดอย่าง ที่คุณจะเชื่อว่าตัวเองเป็นยังไงสิ่งที่คนอื่นพูดอาจไม่เป็นความจริง,งแต่สิ่งที่คนพูดกับตัวเองต่านหาจจะสร้างความจริงให้กับคุณอัไตายเคยพูดเลยว่าทุกคนเป็นอัจฉริยะแต่ถ้าคุณตัดสิสนปลาด้วยความสามารถในการตีต้นไม้ทางชีวิตมันจะคิดว่ามันโงงไม่ว่าคุณจะถูกด่าถูกว่าอะไรมาตางแต่ผมอยากบอกคุณครับว่าคุณคืออัจฉริยะและสามารถประสบความสำเร็จนนได้คุณ